สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายพี่น้อง มื้อนี้ทิดของสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้องบัดนี้ เข้าโคกเข้าป่าครับ มื้อนี้ฝนตกริน มื้อเช้าเขาเจ้าไปเก็บได้เห็ดไข่มาบางอย่างหลายพี่น้อง โอ้ แต่ดอกงามๆ ยายแดงกับทิดของก็เลยสิลองไปเบิ่ง สิได้บ่ นี่แหละครับ ยานพาหนะสิพาไปครับ ซาเล้งครับพี่น้อง เดี๋ยวไปกันเลยพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเก็บเห็ดนำกันบาดนี้ ซาเล้งครับ สี่คน
เขาฮู้สูตรแล้ว แต่เขาก็เฮ็ดไปตามสูตรของเขา
พี่น้อง ใกล้ฮอดโคกแล้วพี่น้อง ฮอดเคิ่งทางแล้ว
ได้เคิ่งทางเสีย
ไปเฮ็ดนำกันพี่น้องเอ้ย
ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ บัดนี้ไปนั่งนะก่อน
ฝนตกมืดมื้อนี้ เมื่อกี้เพิ่นก็ผ่านไปแล้ว คันหนึ่งบอกว่าได้ ได้ ว่าซั่นว่า เบิ่งยายแดงมาเก็บสิได้นำเขาบ่มื้อนี้ โชเฟอร์ครับ โชเฟอร์ <laughs> อัดสามอัดสี่พุ่นล่ะพี่น้อง คันเดียว เข้าป่ากำลังงามพี่น้อง อันนี้มันต้องผ่านอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้อง มันสิไปฮอดโคกประมาณ 3 กิโลครับ นี่บ้านปราสาทพี่น้อง ใกล้สิฮอดพี่น้อง โคก เลยมาหมู่บ้านหนึ่งแล้วครับ รอลุ้นนำกันพี่น้อง แม่นคือเพิ่นว่าบ่ เห็ดไข่ดอกตูลูนี่อยู่ว่าซั่น โอ้ เป็นตาหน่าย บัดเฮามาสิได้คือเพิ่นบ่ เจ้ามาได้คักแท้ อันนี้ตาประจำหมู่บ้านเพิ่นนะครับ
เอาอันดอกอยู่บ้านมาตั้งเก็บ
นี่ครับ โคกอยู่ข้างหน้าครับ โคกหม่องสิหาเก็บเห็ดพี่น้อง นี่นะ
พกกล้วยดอกอันแดง มื้อมันแก่กันกล้วยนี่ เขาย่างกายนี่ มื้อหลังไปไกลลงอยู่ใต้พุ่มแม่สี่ดอก
ครับ ฝั่งขวามือกับฝั่งซ้ายมือนี่ครับ
ทุกคนก็ห้อยแม่
เริ่มของ
ก็เลยว่า
นี่แหละพี่น้อง
อันยาแก้วไล่แกะตะกล้วยบ่เบิ่งเห็ด ประกันน่ะ
พี่น้องมาฮอดแล้วครับ หม่องสิหาเก็บครับ จอดซาเล้งไว้นี่นะครับ พี่น้อง เพิ่นก็กำลังสิออกมา ว่าได้บ่หลายว่าซั่นว่า <laughs> ไปลองเสี่ยงเบิ่งพี่น้อง พาเข้าไปข้างในพุ้นละ ไปพี่น้อง เข้าป่าเลย คือบ่น้อบัดนี้เนาะ บ่เคยมาเก็บเห็ดนำเพิ่นจักเทื่อ ในรอบ 10 กว่าปีพุ้นน่ะพี่น้อง นี่นะครับ ยายแดงเข้าไปแล้วครับพี่น้อง เอิ้นกันเรื่อยเนี่ยเด้อ สิหลงกัน ไหน ไปเบิ่ง ย่างไปส่งไกลๆโลด เพราะว่าตรงนี้ไผก็เข้ามาหม่องแรก คงสิบ่เหลือ <laughs> โอ้ เบิ่งฮอยเพิ่นขุดหาอีหยังบ่ฮู้ครับ บ่แม่นเพิ่นได้แล้วติ มีแต่ฮอยขุดพี่น้อง มีแต่ฮอยขุด จักเพิ่นขุดหาหยังได้ สิหาแมงจีนูนว่ะ เจอจักหมู่เลยเด้อ โอ้ ฮกคักพี่น้อง ฮกคักเติบ <laughs> มันสิคือเพิ่นว่าบ่พี่น้อง เพิ่นว่าเห็ดไข่ผู้รู้พี่ลี่อยู่ว่าซั่นว่า สิเป็นจั่งใด โอ้ พี่น้องเบิ่งดอกไม้ป่าพี่น้อง
เห็ดอีหยังวะนี่
ดอกไม้ป่า ใส่ ใส่ ใส่
ว่าแม่นเห็ดตายเบี้ย เห็ดตายเบี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย ยายแดง ยายแดงพ้อดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง โอ้ย เห็ดไข่อีหลี
แม่นบ่ เห็ดตายเบี้ย
เห็ดอีหยังล่ะ
เห็ดตายเบี้ย
โอ้ เห็ดตายเบี้ยพี่น้อง โอ้ย ตาย ยายแดงพ้อเห็ดตายเบี้ย เพิ่นว่าเพิ่นพ้อเห็ดไข่แล้วว่าซั่นว่า ไปเบิ่งดูพี่น้อง บุกโคกบุกป่าเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ยุงสิครับ นี่ ป๊าด นี่ครับ ดอกงามๆ เลย โอ้ ดอกแรกของเพิ่นครับ ยายแดงพ้อนำเขาไปเนาะ ยายแดง อยู่ไสล่ะเพิ่นน่ะนะ
น่าเจอดอกนึงแล้วว่าซั่น
ทิดของเจอแล้วพี่น้อง นี่ครับ เห็ดอีหยังบ่ฮู้แล้วครับ ฮู้แต่ว่าเจอเห็ดแล้วครับนี่
ไหนอะ อ๋อ
ยายแดงกำลังเก็บพี่น้อง
เห็ดตายเบี้ย
โอ้ เห็ดตายเบี้ยพี่น้อง โอ้โห โอ้ เจอเห็ดตายเบี้ยพี่น้อง โอ้ โอ้ ดีใจหมดว่าหั่น
ได้ไปละแก้ว
ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ หาขวงเอ้ยเนาะ ทิดของดีใจหมดพี่น้อง เจอเห็ดตายเบี้ย
<laughs>
เพราะปานนี้แล้วเนาะ ว่าซั่นว่า
เห็ดตายเบี้ย เห็ดอัน
ป่านี่เพิ่นเอิ้น
ดอกใหญ่ๆ อะ
โคกขอนแก่นพี่น้อง ไปฝั่งนู้นสิมีงูอยู่เพิ่นว่า อีกโคกทางหนึ่ง ไปหาไปเรื่อยพี่น้อง หาไปเรื่อย มันต้องเจอแหละ ครับ หาเห็ดบ่ได้กะเบิ่งพืชไม้ครับ งามเลยครับ นี่ครับ น่าสิเป็นกล้วยไม้ครับ โอ้ ขึ้นไปพู้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งพู้นน่ะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากเลยครับพี่น้องเอ้ย กล้วยไม้ กล้วยป่า กล้วยไม้ป่า หาเห็ดต่อพี่น้อง ไปต่อ พี่น้อง ยายแดงเจอแล้วครับ อันนี้ของแท้วะนี่ บ่แม่นเห็ดตายเบี้ยแท้ครับนี่ นี่เห็ดไข่ครับ จีเห็ดไข่น้อยครับ มันกำลังโผล่ขึ้นมาบางหัน นี่ครับ โชว์แน่ โชว์แน่
สองดอก
ครับ ทั้งนี้พ้ออีกแล้วครับ
น้ำกรดเขาคนละ
ไวแท้ <laughs> มาทีหลังกะทันไหม พ้ออีกแล้วครับ สองดอกครับ สองดอก โอ้ นี่ที่เห็ดไข่อ่ะ นั่นน่ะ โอ้
มันอยู่ใต้ขี้ดิน
โอ้ มันอยู่จังซี่ดอกนี่
อยู่ใต้ใบตอง ผมกำลังออก
โอ้ ยายแดงเจออีกแล้วพี่น้อง งาน โอ้ ตกหลุม โอ้ ห่างเว้ย เสียเอวแล้วบัดนี้
เสีย แล้วจะไปดูกล้องทำไมมากมาย
โอ้ เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว ใส่ล่ะ โอ้ นั่นครับ นี่พี่น้อง นี่แหละเห็ดไข่ เอานั่นทิ่มเอา เห็ดบ่มีโอกาสได้ผุดแล้วครับพี่น้อง
ได้ลูกมัน
เอาหาดอกกับป้นได้แล้ววะ เอาละ เอาละ บัดนี้ จังใดทิดคองสิเห็นนำเขาบัดนี้พี่น้อง ไปหาต่อพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็คิดว่ามาเที่ยวแล้วกันครับ ทิดคองพาเขามาป่าดงสุกพี่น้องมื้อนี้ ยายแดงเจออีกแล้วพี่น้อง ในโคกในป่าก็สิประมาณนี้นะครับนี่ ต้นไม้เต็มไปหมดครับ ยายแดงเจอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายป่าให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งก่อน โคกขอนแก่นนะครับนี่ ไปเบิ่งเห็ดยายแดงพี่น้อง เก็บแล้วติ ได้เพิ่มสามดอกแล้วครับยายแดง อู้นะครับ ไปส่องหาเบิ่งซอยกันดูท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นนำบ่ เห็ดครับ เห็ดไข่ครับ โอ้ ป่า พรุ่งนี้บ่มีพี่น้อง ไปต่อ โอ้ หุ่นเจอแล้วครับ อันนี้หยังล่ะนี่ เห็ดอีหยังล่ะนี่ โอ้โห พี่น้อง ขวดแป้ง เจอแป้งนี่มันขวดดอกเห็ด นี่ของในป่าก็มีแป้งอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องยายแดงเจออีกแล้วพี่น้อง ยายแดงเจออีกแล้ว นี่ เดี๋ยว นี่พี่น้องมันที่อยู่จังซี่นี่ครับ นี่ครับยายแดงได้อีกแล้ว
<laughs> ดอกกระเจียวหนึ่งนี่
โชว์นะโชว์นะ
ได้จีหน่อยตัวหนึ่ง
<laughs> ได้ประมาณ3 กี
บัดตะเกียวมาพอดแต่ดอกง่ายๆแท้ เห็ดในหลุมบานเพิ่งดอกบักง่าย
ใกล้ได้พ้นแล้วใกล้ได้พ้นแล้ว
ในหลุมเสย
มาสิได้ที่ยี่ได้หลุมเหมือนถ่าเลยที ไปลุยต่อพี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยวป่าดงสุกพี่น้อง โอ้ โหมืดเลย หมู่เพิ่นก็มาหลายคนอยู่ครับมื้อนี้ประมาณ 4-5 คนครับมากลุ่มหนึ่ง แต่ละกลุ่มก็มาหลายคน มากันบ่ขาดระยะนะครับ จักไผสิเป็นผู้โชคดีพี่น้อง จะหากันไปจังซี่แหละครับ พอได้อยู่ได้กิน โอ้ยแมงหยังกัดเนาะพี่น้อง
ยุงป่ายุง
โอ้ตายตาย
ยุงหลาย
ยายแดงได้ 6-7 ดอกแล้วพี่น้อง ดอกทอเป็นกีน้อยๆ บ่มีครับเหงานี่บ่มีโอ้ยฝนตกเลยพี่น้อง ครับพี่น้องเพิ่นเจอเห็ดปวกเพิ่นเจอเห็ดปวกพี่น้องเบิ่ง
ปวกดอกเดียว
เห็ดปวกดอกเดียวครับโอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งนะโอ้ นี่ครับดอกของไงเลยนั่น พูดนะป๊าด เห็ดปวกพี่น้องเบิ่งโอ้ยโชว์เบิ่งแน่ดอก ขา บักไง ไปต่อบัดนี้
มันก็สิออกมาเหมือนล่ะ
พี่น้องเจอสองดอก
มัน
เห็ดปวกครับนี่ เข้มข้นไปใส่ล่ะ
พ่อทางคุณที่นี่
มันพ่อเป็นหมู่ นั่น
ได้ยังได้เห็ดปวกกันแล้ว
โอ้ยพี่น้อง โอ้ย
ปลาตัวตัวอ้อยย่างไก่
<laughs> เบิ่งไงพี่น้องโอ้ตาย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 
เตะลงได้เตะลง
โอ้ ย่างเตะกันอยู่แม่อุ้ยยา
โอ้มันมองไม่เห็น
ได้แล้วพี่น้องทิดคองได้แล้วดอกหนึง
มันมองไม่เห็น
สามดอก
ใครเป็นนี่น้ำมือยังบ่ออกอยู่เลย
มันต้องมีแหละมันต้องมีแหละ โอ้
ไปก็บ่เห็นอยู่
ย่างเหยียบเห็ดสองดอกมันหัน
ตาแค่ไหนเนาะตา
มันเกิดอยู่สี่แหละพี่น้องเห็ดปวก
โอ้ยมันสิออกอยู่เด้เห็ดปวกซ้ำ
มันออกเป็นหมูครับพี่น้อง เห็ดปวก พี่น้องอันนี้ต้นเฟิร์นครับเฟิร์นปลาพี่น้อง นี่มีสองต้น งามเลยพี่น้องงาม ได้จะแก้วหนึงนี่แหละพี่น้อง อู้ยายแดงครับ พามาเที่ยวป่าดงสุกซื่อๆพี่น้องมื้อนี้ เห็นเพิ่นเก็บได้ก็ ว่าได้ก็อยากมา ได้จักปนหนึงนี่แหละพี่น้อง <laughs> คิดซะว่ามาเที่ยวป่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าหาทางออกก่อนว่า สิหาทางออกพ้อบ่เนาะบาดนี้เนาะ โอ้มันหกนี่พี่น้องมืดอยู่ ถ้าไปอีกโคกหน่อยหนึ่งเพิ่นว่าโคกนั้นมีงูบ่มีคนกล้าไป คิดของก็อยากไปได้หาเห็ดออก ไปมุดไป ไปต่อพี่น้องไปต่อ มาเจอหม่องโล่งครับ หม่องโล่งเห็นฟ้าแล้วครับคุณ มืดตึ๊บครับ ไปเดี๋ยวบ่ทันเพิ่นเดี๋ยวสิหลงทางอีก เจอแล้วครับพี่น้องยายแดงเจออีกแล้วครับ นี่ครับนี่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  นี่
กล้องเบียนหนีเลยนะคะ
นี่ครับนี่ จีเห็ดไข่พี่น้องนี่จีเห็ดไข่ โอ้เอาเกี่ยวสัวเอา
ไม่ได้สองดอกว่ะ
ได้ดอกลูกมันอีกครับพี่น้องมีลูกอีกดอกน้อยๆ
ล่วงซ้ำหมดจ่อเออเออ
ยุง
โอ้ยยุงกัดหน้าผาก
ยุงกัดตา เอาละใกล้ละใกล้ได้ปนมีผักติ้วใส่กระตาพร้อม
<laughs> นี่ ลูกแอ่แม่
อู้หุ่นดอกนึงอ่ะ หุ่นดอกน้อยดอกนึงนั่นน่ะ
เออโทมไปมันขึ้นไหม
ถมไว้ขึ้น
มันกินไหมโอ้ดำมีลุ้นแล้ว
ในคนหลังมาเก็บน้ำ แบ่งกันกินพี่น้องแบ่งกันกิน
ลูกหน่อยกำลังเห็ดขึ้น
พี่น้องทิดของเจอแล้วพี่น้องอู้ยเห็ดไข่ครับเห็ดไข่นี่ ดอกงามๆนะครับ อู้ นี่ครับนี่ ดอกเห็ดไข่ครับ ยายแดงเจออีกแล้วพี่น้องยายแดงเจออีกแล้ว
ได้ไป
ไหน
นี่ นี่ของยายแดงนี่
ของยายแดงตั้งเธอเลยอยู่พี่น้อง ปะทู
เฮ็ดตั้งเฉลย
เป็นไงล่ะพี่น้องบอด หน้าเขียวพอว่าเลย เอา โอ้มาได้ขวนเลยได้ยางงามเลย
นะเด้อคนเด้อได้แกงละ
เอาสองกีพร้อมกันเลยครับนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้เก่ง เคลียร์บ้างอีกไง
เคลียร์ละไม่มีแล้ว
โอ้
เมื่อกี้เธอเดินไปตรงโน้นนี่ยังอ้อมไปตรงโน้น
เออ ไปหาต่อหาต่อ ทิดของเจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ คุณครับคุณ เดี๋ยวให้ยายแดงไปเอาทั้งคุณครับ เห็ดไข่กีงามๆเลยครับนี่ โอ้
ได้ไหม
โอ้งามครับงามครับ อ่ะได้สองกีสามกีอ้วนๆเจ้าเหยียบให้ยางดอกเห็ดนี่แตกแล้วบ่
เนี่ย
บ่แมน ใบไม้
คุณย่าคุณไปคุณ
ไปต่อพี่น้องไปต่อเดี๋ยวประทันเพื่อนอย่าหลงโคก ตอนนี้อยู่ในป่าดงสุกครับนี่ โดนได้มาเที่ยวป่าพี่น้องเลย
เดินวนกลับขึ้นมาอีกแล้ว
ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องทิดของออนทัวร์นะแม่เด้อพี่น้อง เพิ่นที่อยู่ประเทศนอกก็ได้ เคยเบิ่งแต่เพิ่นเก็บเห็ดอยู่ประเทศนอก
หายาก
มาเก็บเห็ดประเทศไทยโอ้หายากเติบอยู่พี่น้อง ย่างเป็นกิโลแล้วครับได้3 ดอก <laughs> เพิ่นพายางกับยางพี่น้อง <laughs> โอ้ยมาฮอดหวังแก้งแล้วครับ เห็นตะเวนแล้วเห็นตะเวนแล้วพี่น้อง คุณเสียงอีกากับห้องโอ้ อยู่ในดงในป่าคักๆเลยเนี่ย นะพี่น้องย่างมาไกลแล้วครับ ใกล้ที่ฮอดทางออกแล้ว เบิ่งว่าสิได้จักดอกวะ สิมีดอกแถมบ่พี่น้อง โอ้นะครับมองเห็นไกลๆคนนี้คือทางออกครับ พี่น้องพูน พอทางออกแล้วครับ พูนครับถนน ดอกสุดท้ายบ่มีผู้ใดได้เลย นี่คือทางเขาครับ พูนครับ รถเบนซ์ทิดคล้องจอดอยู่พูนพี่น้อง
หามันมุนเบิดเอารถไม่เห็นหู
พี่น้องมาสรุปกันครับโอ้คนมาทีหลังในหลายก็มูครับ โอ้นี่ครับนี่
เพิ่นมีสีตาเขา
ผลงานมือนี้ครับ
งามอยู่เด้อแต่ทางสิ
นี่ครับนี่ของยายแดงครับพี่น้อง
ของยายว่าไปคิวแกงพอมา
โอ้ของน้องเข้มในหลายก็มูครับนี่มาทีหลัง
มันต้อง อันนี้ที่มันมีอยู่คนนึงแม่มีดอกเดียว
นี่แม่ ถ้าไป
ครับคลิปเก็บเห็ด
มาจังได๋
นี่เพิ่นให้ช่วงไทยอ่ะ
ว่าหันเนี่ย
นั่นในโคกอ่ะ
นี่เราต้องเขี่ยมันป้าป้า
ครับคลิปเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไปส่ำนี้นะครับ สนุกสนานม่วน ได้คนละประมาณคนละแกงนะครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับ ว่าคลิปนี้ก็ฝากไว้ชั้นนี้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ